สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูปุ๋ยบุญยวีก้องแดนไทยอีกแล้วค่ะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และในสัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ศาสนาของเรา และในวันนี้นะคะครูปุ๋ยจะมาสอนในเรื่อง การบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ครูปุ๋ยมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูกันก่อนด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่า
คุณแม่คะ ฝนตกหนักมากเลย คุณแม่จะเก็บของไปไหนคะ
แม่กำลังจัดพวกข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นไปถวายวัดนะลูก ช่วงหลายวันมานี้ฝนตกหนัก น้ำท่วมชุมชนของเราและก็ท่วมวัดด้วย พระท่านก็เลยออกมาบิณฑบาตไม่ได้ บางคนที่บ้านน้ำท่วมก็ต้องการความช่วยเหลือ แต่บ้านเราโชคดีที่น้ำยังไม่ท่วม จึงไม่เดือดร้อนเท่ากับคนอื่น เราจึงควรช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบาก เดี๋ยวพอฝนหยุดตกเราไปวัดกัน เอาข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องใช้ต่างๆที่แม่ซื้อมา ไปถวาย และก็บริจาคให้คนอื่นๆกันนะลูก
ค่ะคุณแม่
น้องๆ คะ จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่ จะเห็นได้ว่า คุณแม่พลอย และพลอยกำลังทำหน้าที่ชาวพุทธที่ดี ในการบำเพ็ญประโยชน์อยู่เลยนะคะ
เอ๊ะและนักเรียนทราบไหมคะว่า การบำเพ็ญประโยชน์อย่างอื่นยังมีอะไรอีกบ้าง ถ้ายังไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราไปเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า วัดเป็นสถานที่สำคัญต่อพระพุทธศาสนา และวัดยังเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร การเวียนเทียน หรือว่าการบวชอีกด้วยนะคะนักเรียน วัดนะคะยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ จากในรูปนักเรียนคุ้นๆไหมคะว่าวัดนี้คือวัดอะไร นักเรียนเคยไปกันหรือเปล่านะวัดนี้ วัดนี้นะคะก็จะเป็นวัดไผ่ล้อมที่อยู่ข้างๆโรงเรียนเราเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ต้องช่วยกันดูแลรักษาทำความสะอาดวัดและบริเวณรอบวัดตามโอกาส 2. ไม่ทิ้งขยะในบริเวณวัด 3. ช่วยกันบริจาคทรัพย์ตามกำลังเพื่อบำรุงวัดค่ะ 4. เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาตามโอกาส เช่นอะไรคะ เมื่อมีวันสำคัญต่างๆ นักเรียนก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนานะคะ ได้ตามโอกาสไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ ตักบาตร หรือว่าการเวียนเทียนนะคะ และยังมีการบวชด้วยนะคะ เมื่อมีโอกาสนะคะ นักเรียนก็ควรไปเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนานะคะ 5. ไม่ทำลายวัตถุสิ่งของภายในวัด และ 6 ค่ะ เรานะคะต้องช่วยกันเฝ้าระวังไม่ให้คนอื่นมาทำลาย หรือขโมยวัตถุสิ่งของของวัด วันนี้เราได้เรียนกันไปในเรื่องอะไรกันบ้างคะนักเรียน วันนี้นะคะเราได้เรียนกันไปในเรื่องการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด มีวิธีปฏิบัติหลายอย่างเลย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน รู้แบบนี้นักเรียนต้องนำวิธีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ และเราก็มาถึงในใบงานที่เท่าไหร่แล้วคะ ใบงานที่ 9เรามาอ่านคำชี้แจงไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีเกี่ยวกับการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด พร้อมทั้งเขียนอธิบายวิธีปฏิบัติตนการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัด นักเรียนก็วาดรูปและระบายสีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดเลยนะคะ ว่านักเรียนได้ทำอะไร อย่างเช่นครูวาดภาพการทำความสะอาดวัด ครูก็จะวาดภาพครูถือไม้กวาด และก็ทำความสะอาดวัดอยู่ค่ะ ตรงนี้ครูก็จะเขียนว่าการกวาดวัด เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาทางไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ ขอบคุณนักเรียนมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนและดูกันจนจบคลิปวิดีโอค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ